กระบวนการจัดการนะครับ กระบวนการจัดการประเด็นที่หนึ่งความหมาย กระบวนการจัดการคือสาระสำคัญที่ยึดถือเป็นแนวปฏิบัติในการดำเนินงาน หรือกระบวนการจัดการของบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป เพื่อที่จะได้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งเอาไว้ร่วมกัน โดยคำนึงถึงการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดทำให้เกิดประสิทธิผล ประสิทธิภาพมากที่สุด และบรรลุเป้าหมายของกิจกรรม โครงการที่กำหนดไว้ โดยอาศัยกระบวนการจัดการนะครับ ประเด็นที่สอง แนวคิด หนึ่ง กระบวนการจัดการเป็นกระบวนการที่พึงปฏิบัติ เพื่อนำไปสู่วัตถุประสงค์ หรือเป้าหมายที่กำหนด สอง ประกอบด้วยการวางแผน การปฏิบัติงาน และการสรุปผลงานนะครับ ประเด็นที่สาม แนวการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง การวางแผนประกอบไปด้วย การวิเคราะห์งาน การใช้ข้อมูลในการตัดสินใจ และการกำหนดขั้นตอนการปฏิบัตินะครับ สอง การวางแผนการปฏิบัติงาน ประกอบด้วยการประสานงาน การทำงานเป็นระบบแบบแผนนะครับ สาม การประเมินและสรุปผลงาน ประกอบไปด้วย การติดตามอย่างเป็นระบบ ประเมินผลและปรับปรุงผลงาน และการสรุปผลงานนะครับ ประเด็นที่สี่ ผลที่เกิดกับผู้เรียนนะครับ หนึ่ง ช่วยให้ผู้เรียนรู้จักวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ และ สอง สามารถจัดการกับตนเองและการทำงานให้บรรลุเป้าหมายได้นะครับ และประเด็นที่ห้า ความจำเป็นในการศึกษากระบวนการจัดการนะครับ หนึ่ง สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และ สอง กระบวนการจัดการใช้ได้กับทุกกิจกรรมนะครับ